ว่าไงครับ
หือ ห
ว่าไงครับผม
ื อ
ฮะ มันคว่ำได้ก็จะคลานเลยเหรอ
อืมความมึบต้องดึบเลย
อืมหนูเพิ่ง3 เดือนเองครับ
อืม
3 เดือนยังคลานไม่ได้ลูก
เออดึบเอาเนาะลูกเออ
ดึบเอา
คานไม่ได้ก็ดึบเอาเลย
<laughs> เออแล้วก็โมโห
เออ
<laughs> ฮะ
เออมันดึบดึบไปไง
ฮะฮะฮะ
อืมเออ
ฮะ
นี่ไงนี่ไงได้ได้ได้ไปอยู่มันไปอยู่ลูกมันไปอยู่เออเออเออมันไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ฮะ เออเออเออ
ได้ได้ได้เออเออครับ
อืมฮะ แล้วตัวเองก็โมโห
อืมเออ
ฮะ เหรอ
มันดึบไปอยู่ดึบไปอยู่ดึบไปอยู่ค่อยๆดึบไป
ฮะ ฮะฮะโอ้โห
อืม ได้อยู่ได้อยู่ลูก
เก่งจังเลยอืมฮะ
อืม
มันใช้การถีบเอา
นี่นี่ มันเถิบอยู่มันเถิบอยู่มันเถิบอยู่เออได้ได้เห็นไหมเนี่ยเออ
อืมอืม อืม เออเออ
ครับผม
ไหวไหมไหวไหม
อืม มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วเนี่ยโอ้จะถึงปลาแล้วเนี่ย หือ ดูชิเนี่ยอุ้ย
ฮะ
อืม
เออ
หือ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว